สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่วงเวลาของ Speed News กับดิฉันพัทราพิญญาวาสค่ะ ช่วงนี้นะคะไปเริ่มกันที่ข่าวดีของสองนักศึกษา จากคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ที่ได้ร่วมพัฒนารถเก็บใบไม้ประสบความสำเร็จค่ะ ส่วนทางด้านของกทมนะคะได้เร่งเพิ่มพื้นที่สีเขียว ปรับภูมิทัศน์ของถนนวิภาวดีรังสิตเพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อมให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ขณะที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะได้เปิดเผยค่ะว่าคนไทยนั้นท่องเที่ยวผ่านทางทัวร์น้อยลงนะคะและเกรงว่าคนไทยเนี่ยจะเข้าไปใช้ทัวร์บริการของทัวร์ต่างประเทศทำให้ธุรกิจซบเซาลงค่ะ นายยุทธชัยสุนทรรัตนเวชนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศหรือสทน.เปิดเผยนะคะว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.พร้อมช่วยสนับสนุนโครงการส่งเสริมให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศผ่านบริษัทนำเที่ยวเนื่องจากปัจจุบันนะคะจำนวนนักท่องเที่ยวภายในประเทศที่เดินทางผ่านบริษัทนำเที่ยวลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะส่วนใหญ่นะคะยังคงเป็นกลุ่มองค์กรบริษัทห้างร้านที่จัดสัมมนาโดยมีกลุ่มรายย่อยที่เที่ยวผ่านทัวร์จริงๆไม่ถึง 10% เพราะการเดินทางสะดวกขึ้นแต่จุดที่แตกต่างกันหากใช้บริการผ่านทัวร์ก็คือการได้สาระความรู้ตลอดการเดินทางค่ะทั้งนี้นะคะปัจจุบันตลาดเที่ยวในประเทศใช้บริการผ่านทัวร์ลดลงมากทำให้การโฆษณาในหน้าหนังสือพิมพ์ต่างๆจะเน้นเส้นทางไปต่างประเทศหากปล่อยไว้นะคะจะทำให้การเที่ยวผ่านทัวร์หายไปในที่สุดจึงคิดเริ่มโครงการนี้โดยการเริ่มตั้งแต่งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยสบายกระเป๋าซึ่งจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 24 กันยายน 2555 ค่ะ นายวัลลภสุวรรณดีรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครลงพื้นที่ตรวจภูมิทัศน์ถนนวิภาวดีรังสิตช่วงจากบริเวณแยกสามเหลี่ยมดินแดงถึงสี่แยกสุทธิสารเขตดินแดงซึ่งเป็นหนึ่งในโครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ถนน 84 สายทั่วกรุงเทพตามนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะโดยเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา 84 พรรษาและเพื่อปรับปรุงสภาพแวดล้อมทัศนียภาพของเมืองให้มีความสวยงามเป็นระเบียบเรียบร้อยอีกทั้งเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับกรุงเทพมหานครด้วยค่ะ โดยขณะนี้นะคะกรุงเทพมหานครได้มอบหมายให้สำนักสิ่งแวดล้อมออกแบบและเสนองบประมาณในการปรับปรุงภูมิทัศน์และพื้นที่บริเวณเกาะกลางเสนอต่อผู้บริหารกทมโดยเร่งด่วนเนื่องจากปัจจุบันพื้นที่บริเวณเกาะกลางทรุดโทรมค่ะและระบบให้น้ำต้นไม้ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์น้ำท่วมที่ผ่านมาในส่วนของทางเท้าสองฝั่งถนนวิภาวดีรังสิตนั้นสำนักงานเขตดินแดงและสำนักงานเขตพญาไทกำลังดำเนินการปรับปรุงให้เป็นไปตามแผนงานและนโยบายที่กำหนดค่ะ นายนรากรครนานและนายวศินยาสุขนะคะนักศึกษาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีช่วยกันพัฒนารถเก็บใบไม้ค่ะเพิ่มประสิทธิภาพการย่อยสับภายในตัวได้สำเร็จโดยมีจุดประสงค์เพื่ออำนวยความสะดวกและลดเวลาในการเก็บรวบรวมใบไม้ ทั้งนี้นะคะคุณสมบัติของรถเก็บใบไม้เครื่องนี้ไม่ใช้เครื่องต้นกำลังและพลังงาน จึงเป็นการอนุรักษ์พลังงานประหยัดค่าใช้จ่าย และยังสามารถสับย่อยใบไม้ เพื่อให้ง่ายในการจัดการเศษใบไม้ ไม่ว่าจะนำไปกำจัดหรือว่าทำปุ๋ยต่อไปค่ะ ก่อนจากกันไปในช่วงนี้นะคะ Speed Channel ค่ะได้ร่วมกับวิทยุครอบครัวข่าวนะคะ ให้คุณผู้ชมโชคดีทั่วไทยปลอดภัยทุกคนทุกท้องถนน อิ่มบุญอิ่มใจนะคะ เดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยในช่วงเทศกาลเข้าพรรษา ร่วมสนับสนุนความโชคดีโดย โครงการถนนสีขาว 50 ปีโตโยต้ารวมทางตลอดมาเคียงข้างตลอดไปค่ะ บริษัทปตทนะคะพลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย บริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัด บริษัทของคนหัวคิดทันสมัยค่ะ โครงการกลุ่มสิทธิผล WeCare ช่วยโลกช่วยเรา เครื่องเสียงติดรถยนต์ Pioneer Pioneer Mix Tracks ยางรถยนต์คัมโฮไทสุดยอดยางสปอร์ต โดยบริษัท KPS Accessory จำกัด และสุดท้ายนะคะ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน แล้วกลับมาติดตามความเคลื่อนไหวกับ Speed News ได้ใหม่ที่ True Vision ช่อง 72 Speed Channel สวัสดีค่ะ